สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องป่ายสุขุสุขคนค่ะ มาพบกับช่องปุ๊กลุกลำเพลิน Official ในช่วงค่ำๆวันนี้นะจ๊ะ เรามาดูเอ้า เมียนผู้ใดน้อจะเทิงห่านเทิงเฮียนน่ะน้อง ให้ลูกหลานทายในเด้อ ใหญ่ช่องลูกหลานมั่วเด้อ วางเว้นนี่กับกลับหัวกลับหาง <laughs> ตอนนี้กำลังเจ็บพรมเจ็บอะไรยังไงอยู่ค่ะ แต่ว่ามาเมืองเวทีเฮาคือเป็นจงโปงจางปางจังซี่แม่อสมบ่เห็น 2-3 มื้อแม่ว่าสิเฮ็ดเวทีใหม่พี่น้องค่ะ เฮ็ดเวทีใหม่ส่วนพรมนี่กำลัง นะคะชวนเป็น เวิงวางจังซี่กะเรื่องแม่อสมก็บ่ฮู้ว่า เพิ่นสิเฮ็ดจั่งใด นะคะพี่น้องมาเบิ่ง โอ้ฟังทางนี้แม่นพี่แอน กำลังเก็บพรมไปซัก โอ้ปาดมาขยันแท้เนาะเย่ข่อย อันนี้ม้วนไว้ซื่อๆบักค่ะเฮือไปเก็บเฮือจังได๋ก็ค่ะ โอ้จะเอาไปทำความสะอาดนะคะ ส่วนที่นี่ก็เป็นคุณเต๋าเดา ยั่วค่ะกับคุณเหมียว
เราพับให้มันเหลือเล็กๆแล้วค่อยม้วนก็ได้
วันนี้สิมีฟอมาข้างหน้าค่ะพี่น้อง โอ้ว้า เก็บไว้มันนี่เก็บไปทำความสะอาดก่อนค่ะจะมาปูใหม่แม่นบ่ค่ะคุณแม่คะ
แม่นจ้า ที่บอกว่าสีล่างจ้ะ
ทางพุ่นทางหลังบ้านบอดเพิ่นกะกำลังจัดเตรียม จัดเตรียมหม่องเฮ็ดแมวล่าค่ะพี่น้อง แห้งแล้ว
แห้งแล้ว โอ้ยไก่เศร้าตอน ที่ว่าอย่าว่าได้ที่ว่า พ่อไปจับปลาขอนนะ บักหอยเปลือกบักหอยบาดฝัง
ข่อยว่าเปิดออกจังเที่ยบัดพอเปิดออกแล้วเป็นแห้ง ไปพุ่นติแมวล่า จับเตรียมค่ะพี่น้องจะไปซักทำความสะอาด สกอนนะคะจะเสร็จไหม นะคะทางพี่ก็จัดเตรียมเรียบร้อยแล้ว รูปแบบเวทีใหม่นะคะ แล้วเราจะมีฟอร์หน้า เด็กๆก็จะ ซ้อม ตะไว้ ซ้อมตะเว้นเพราะว่า เด็กมาย่านเด็กน้อยหนาวพี่น้อง เสียงผู้ใดตีปอกปอกแปลกแปลก ผู้ใดตีกลอง เว้ย เด็กน้อยมาไหนเล่นกลองอยู่นั่นน่ะ ฮะ ลูกผู้ใด ลูกไผเกาะ ฮะ ลูกผู้ใดก็ตีกลองปอกปอกอยู่นั่น ลูกไผ เอ้า <laughs> เฮ้ยบัน ให้แล้วบันเนี่ย เออ เออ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  เฮ้ยเบาหยอกเสียดอกไปตีไปไปตีไป ไปตีไปตี โอ้ยให้แล้วบันเนี่ย เฮ้ย ต้มปลาพนาวา เออเออ จ้า เอาไม่ยังจ้างนั่นไม่ยังสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมาแล้วตีนานา โอ้มาแม่ตีมกับมาแล้วมาตะบึงการตี บุ้ยจ้าจ้าจ้า เอ้ยเบาเล่นเชื่อไปตีไปไปตีไป <laughs> เฮ้ย ได้เล่นๆนี่ล่ะ <laughs> เสียใจหลาย มึงยังเอื้อนข่อยไวๆมีหยังบ่ มีหยังเอื้อนข่อยไวๆช่างนี่
เราฟัง มันจะเขียวซอง
โอ้ทีมใบตองเข้ามาตะเวนเลยบัดนี้ ว่ามันยังคือมีกล้วย
มัน
บ่มีอย่างเดียวอยู่นี่มีแต่ลิง
โอ้ยตาย อยู่ใส่เดินลิงคือว่าเคยเห็นจักเทีย
แก้วน้ำ
นี่ดิ
แต่มันจะเป็น
ฮะ
1 2 3 4แล้วคิงคอง
พี่แอนจำแก้วไปนั้นได้พี่แอนบอกว่า
กุ๊กกุ๊ก
อันนี้เจ้าฝูงไหมนี่
ใส่จ้าพุง
นั่นดิ
เอามาไปจะสั่งจะตีคนละบาทกันนะ
อันนี้ก็ลูกอันนี้ก็เจ้าฝูงเนาะ
พูดเด
โอ้ใส่ชุดเหลียงค่อยลงค่อยวันพา
เอา พูดอันนั้นมันจ้ายังสนังอยู่ที่ห้องพุ่น ลงมาเด้อลงมาเด้อ เฮวเฮวเฮว พู้นสวยหลาย ยายหยกพาข่อยไปเบิ่งกระทงใหญ่ข่อยกันน่ะ
ใส่งามอยู่บ่
เอ้ยยามมื้อเช้าลอยดีกะด้อลอยไปมุมนั้นมุมนี้เออ
ลมพัดไปไปก็ลอยแบบนั้นติ
เด้อ <laughs> อยู่ข้างมันยังอยู่หอมเลย มันลอยดีดีลอยไป
เอาแต่ว่าอันนั้นเบิดปลากินเด้อเนาะ
มุม ว่าใด
เย็บแบบแหม
มันก็สิโลนไปนำแน่
เย็บแบบปลาตอดกินเบิด
เอ้าเอ้า
เอาแห้งแล้วคืองามอยู่
คือเหี่ยวต่อเสาะจังซั่น คนนั่งอยู่นั่นแหมโอ้
โอ้
จักหน่อย
ใบตอง
จักหน่อยแล้วก็ลอย
สอดหัวหากินบ่
เอาอันนี้ก็เกิดอยู่นี่เห็นบ่นี่ใบเตยเอามาปลูกไว้ข่อยนี่ต้นกล้วยนี่ข่อยก็ถือมาปลูกเด้นี่ต้นนี้มันอยู่หั่นอยู่ข้างห้องน้ำวางไว้วางไว้เออวางไว้บัดนี้อั่นห้วยมันสิเกิดอยู่เด้เนาะซั่นเอาไปฝังกันหน้าพะนะก็เกิดอยู่นี่แหม
เกิดอีหลี
เกิดอีหลี
มันก็ได้กินมาก
ปาดป่ามีใหญ่ เอ้ยเด็กน้อยไห้ท่านได้เศร้าอยู่
ที่ได้ไปต้องลูกต้องหลาน ไห้
เศร้าเด้อเศร้าไห้เด้อเศร้าไห้เด้อ
ให้ได้ยินเสียงแห่งสะอื้นขึ้น
เศร้าไปเศร้าไป ยามมันเศร้ามันลอยเป็นสิเด้ลอยลิงแลงลิงแลงเบิ่งดีดียามมันล่ม
ไปน้ำล่มเนาะ
เออมันลอยแล่นริ้ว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 ดีดี
บรรยากาศตอนแรกเบิ่งเนี่ยตะเวนตก
ได้หยังแม่เอ้ย คนอ้วนไว้หยังเอาแต่ของหวาน เอ้ยให้ว่าเศร้าเป็นเด็กน้อย
จากตื่นบักแง่บักตู
มันกำลังเคาะกลองหนูก็เลยไปจาด <laughs> ลูกจันเปียกกำลังเคาะกลองเล่นมากัน โอ้ยเนาะ
เปิดฮอนเน็ตเจ้า
เนาะ เอ้า
โอ้กล้วยหวีนี่ของผู้ใดก่อว่า
พี่ปอ
จะไปห่อข้าวต้มเด้
พูดดีพูดพูด
ใส่
ไปเอาเหลืออันเดียวนั่น
เอาไปมาไว้ไม่ยายเขาจะห่อข้าวต้มมื้ออื่น ยายเหมียว
ตองอยู่ใดก็
เอามันมีอยู่หั่นละตองเฮาบ่อึดพี่น้องเฮามีตองบ่อึดบ่อยาก
เจ้าวางไว้หันตัวนี้เป็น
ตั้งแต่มือวันงานเพิ่นล่ะแม่
หยัง
กล้วยอัน
กล้วย
เออเป็นคนตัดไว้ตั้งแต่มืออันไล่สดมือสุดท้าย
ผู้ใดตัดไว้
เออ
เอาแล้วเอามาตัด
เคลียร์มันหอยอยู่นี่เออเป็นคนซับลงซับลงนี่แล้วอ่ำวีเลย
เอาคือเอามาแต่โอ้อันที่ว่าพ่อใหญ่แหลมมันแบกอยู่เทิงหันน่ะติ
มันละมั้งอันที่เขาเจ้าหอยไว้อยู่นี่
เออแม่นแม่นแม่น เดี๋ยวสิพาห่อข้าวต้มแซ่บๆข้าวต้มข้าวไหม้ เศร้าไปเศร้าไห้ไป พี่น้องเนาะ จารย์ดนตรีก็สิได้ หยังกินข้าวแลงเนาะแต่ว่าเอาปุ๊กลุกเอาไก่ย่างเขาสวนกวางของ น้องตุ้มเพิ่นฝากมาไปให้นักดนตรีสามไม้ให้แดนเซอร์สามไม้ ยายไปเก็บมาไว้นะยาย
เก็บหยัง
กล้วย พุ่น
หวีน่ะ
ว่าจะต้มข้าวต้มมื้ออื่น
แม่นค่ะ
นี่เนาะอันนี้มันหลังเวทีครับพี่น้อง นะคะมันก็อ้อมไว้จั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้องอ้อม
คือหูบินนี่
ไว้เพิ่นสิดัดแปลงใหม่เปลี่ยนแปลงใหม่พี่น้อง นะคะ ในไลฟ์ต่อไป
ไปเอาข้าวไหม้เด้ออยู่เฮือน
เออ
อยู่เรือนใด
อยู่บ้านพัก
อยู่หม่อง หม่องบ้านพักนั่นแหละเดี๋ยวพี่เอามา
เมียวเอามาแต่บ้านข้าวไหม้ถ้าสิเฮ็ดข้าวต้ม
บอกงามเลย
เอาไม้ขาวงามงาม
หาจน
เออนั่นล่ะนั่นล่ะนั่นล่ะเราสิห่อข้าวต้ม
แม่จะห่อไหนห่อนี่แล้วห่อพูน
ห่อพู้นแหล้วเนาะ
พูดแล้วเนาะ
อยู่พู้นมันมีเตามีหยังมี ถ่าน
บ่มีทานต้องไปซื้อเลยทางขอนแก่น
พี่เหมียวแล้วห่อเออแล้ว ห่อกันนะ
ทันได้สุกตัวนี้โอ้กล้วยหน่วยงามกะด้อ
เล่ามา หนึ่งกินมื้อนี้งามงามเขา
มาคราวเดียวเด่น มันอ่อนไว
ขาวตกหมวกอยู่
อยู่เฮือนมันบ่มี
ข้อยเฮ็ดจั่งซี้ตั่วข้อยมัก
เลยสีไว้เหมียวเลยได้มา
ข้อยสิทุบใบเตยทุบๆๆๆเอาน้ำใบเตยมาม่าข้าวมาม่าข้าวแล้วก็ห่อเลย
ให้มันอัน
แซ่บ
ข้าวต้มผัดก็แซ่บเด้
ข้าวต้มถาดเนาะ
ใส่กะทิ
โอ๊ยแม่ใหญ่หยกก็พาข้อยนอนอิหยังบุข้อยก็จนหลับ
ก่อนไม่เยอะก็ใส่นอก
เอาเธอคือ
ก่อน
พี่น้องบรรยากาศรอสีค่ำรอสีค่ำพี่น้องเป็นบรรยากาศแบบนี้ล่ะค่ะพี่น้องแดนเซอร์ก็พร้อมที่จะซ้อมแล้ว
เห็นหน้า
นะคะเดี๋ยวจักหน่อยก็สิซ้อมกันนะคะซ้อมไปแต่ไวๆนี่ล่ะฮอดยามเต้นมันจั่งเต้นถูกกันเนาะพี่น้องเนาะ
เรียก
ตั้งแต่ซ้อมโดนๆมันยังเต้นบ่ถูกกัน <laughs> นะคะ
ถ้าเต้นถึงก็แสดงว่าบ่แม่นได้ซื้อ
มามื้อนี้มาอั่นอิหยังก็มาแบบว่า ซ้อมใส่บล็อกเล่นอั่นหางบล็อกหยังก็บล็อกเวทีใหม่
เวทีใหม่
พี่น้องกับเพลง
แดนเซอร์เฮาแดนเซอร์เฮาแห่งปึก
กับเพลงใหม่ๆแดนเซอร์เรายังปึกบ่ล่ะพี่เหมียว
เวทีทางและทาง อู้สวยอยู่นะ
โอ้ยหนาวอยู่เดะเนาะ
ป้าคือได้ใส่เสื้อปัก
พี่น้องฝากพี่น้องไว้คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนแล้วพ้อกันใหม่ค่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้สวัสดีค่ะ ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่องปุ๊กลุกลำเพลิน
นี่คือไอดอลของหนู
Official นำนะคะเนาะ
เรียกแค่นี้ล่ะหันไปหาเฮ็ดแนวกินก่อน
เพื่อว่าสิเบิ่งคลิปต่อไปนะคะ
ตาของกินข้าวน้ำเน
ครบ 100,000 Subscribe ยามใดปุ๊กลุกสิเอากลองยาวพญอุดมาตีฉลอง
ขยันใส่ภาพ
ให้เมืองฟรีๆเลยพี่น้องเด้อ
อุตส่าห์ใส่ฟิลเตอร์เลย
สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนบ๊ายบายสวัสดีจ้า
ยังบ่เห็นห้องสูง